กล่อง Set Top Box ที่วางขายตามท้องตลาดมีราคาเริ่มต้นตั้งแต่ 990 บาท ไปจนถึง 1,690 บาท ซึ่งสูงกว่ามูลค่าคูปองที่กสทช.แจกให้ มูลนิธิเพื่อผู้บริโภคจึงลองสุ่มตรวจกล่อง Set Top Box ในท้องตลาดจำนวน 35 ยี่ห้อ พบว่าคุณภาพการแปลงสัญญาณไม่แตกต่างกัน จึงขอให้ประชาชนอย่าใจร้อน ควรรอแลกกล่องมูลค่า 690 บาทที่กำลังจะวางขาย
ในบ้านเราเนี่ยสินค้าที่เราซื้อในช่วงเดือนสิงหากันยาที่เข้ามาตรวจสอบที่เราเนี่ยแม้แต่นะครับผมขออนุญาตเรียกว่าเรามองจากภายนอกอาจจะดูต่างกันหน้าตาไม่เหมือนกันเลย แต่พอเราแกะไส้ในแล้วปรากฏว่าไส้ในเนี่ยหน้าตาเดียวกันเลย ราคาที่ขายก็ยังต่างกัน ผมบอกว่าสินค้าในบ้านเรานะครับผมอยากเตือนผู้บริโภคนิดนึงว่าบางครั้งเนี่ยการเลือกซื้อสินค้าใช่ว่าเลือกสินค้าดี ราคาแพง บางทีนะครับเราได้สินค้าที่ราคาย่อมเยากว่า คุณภาพไม่ได้ต่างจากสินค้าราคาแพงเลย
กล่องที่จะสามารถใช้คูปอง 690 บาทแลกซื้อได้ ต้องมีช่องเสียบ 2 ช่อง สำหรับต่อสายอากาศจากเสาหนวดกุ้งหรือก้างปลา และสำหรับต่อสายเข้าจอทีวี ส่วนสายรับสัญญาณต้องมีทั้งช่องเสียบสาย AV สีขาวเหลืองแดง สำหรับทีวีจอตู้รุ่นเก่า และช่องเสียบสาย HDMI สำหรับทีวีที่รองรับภาพความคมชัดสูง สิ่งที่ต้องคำนึงถึงนะคะก็คือว่าระหว่างกล่องรับสัญญาณกับตัวจ่ายไฟนั้นมีปริมาณไฟที่เหมาะสมกันหรือไม่ค่ะ ตัวอย่างนะคะกล่องรับสัญญาณนี้กินไฟทั้งหมด 6 วัตต์ค่ะ ส่วนตัวจ่ายไฟนี้จ่ายไฟได้ 10 วัตต์ เมื่อเทียบกันแล้วนะคะ ตัวจ่ายไฟสามารถจ่ายไฟได้มากกว่า ก็จะสามารถทำให้กล่องรับสัญญาณนั้นยืดอายุการใช้งานได้มากขึ้นค่ะ เนื่องจากตัวจ่ายไฟที่จ่ายกระแสไฟได้น้อยกว่าที่กล่องต้องการ จะทำให้ตัวจ่ายไฟเกิดความร้อนและเสียได้เร็วขึ้น
นะครับถ้าเกิดกรณีของการซื้อกล่องที่มีตัวอะแดปเตอร์อย่างเงี้ยนั่นหมายความว่าถ้าอะแดปเตอร์เนี่ยเสียโดยส่วนใหญ่ตัวนี้จะเป็นตัวเสีย เราก็ซื้ออะไหล่ นะครับมาใส่แทนกล่องซึ่งมันมีราคา690 บาท ก็ยังสามารถใช้งานได้ตัวนี้อาจจะมูลค่าสักประมาณ100 120 บาทนะครับก็อาจจะหาซื้อได้ก็ใส่ได้แต่ถ้าสมมุติเราไปซื้อกล่องที่มันมีสายเลย ถ้าเกิดสมมติตัว part ที่เป็น part ตัวจ่ายไฟเกิดเสียกล่องนี้ทั้งกล่อง ก็ใช้ไม่ได้เลย ก็คือหมายถึงเราต้องไปซื้อกล่องใหม่ไอตัวเสียก็คือส่วนใหญ่จะเป็นส่วน part นี้ครับที่เสีย
นอกจากนี้ก่อนตัดสินใจซื้อกล่อง ต้องสังเกตสัญลักษณ์น้องดูดีและสติกเกอร์กสทช.เพื่อให้มั่นใจได้ว่ากล่อง Set Top Box ผ่านมาตรฐานการรับรอง โดยจะสามารถนำคูปองไปแลกที่จุดบริการ ตามร้านเครื่องใช้ไฟฟ้าในห้างสรรพสินค้า หรือตามร้านสะดวกซื้อได้ตั้งแต่วันที่ 20 ตุลาคมเป็นต้นไป เอกลักษณ์นามวงศาถ่ายภาพ ทิพย์สุดาชาดี รายงาน